ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จาก คลิปนี้ครับ สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับชาวราศีมิถุนต้องบอกว่าเป็นปีที่ชาวราศีมิถุนอาจจะมีทั้งเรื่องดี และก็อาจจะมีทั้งเรื่องร้ายปะปนแล้วก็ปนเปกันไป เรียกได้ว่าอาจจะเป็นปีที่คุณต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ กับการที่คุณจะต้องขับเคลื่อนชีวิตสักหน่อยหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าในปี หกเจ็ด นี้ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะทำการยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนวินาศก็ถือว่าดาวประจำตัวด้านของพฤหัสบดีของคุณ มาทั้งด้านการงาน มาทั้งในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นพอตกวินาศปั๊บ มันก็อาจจะทำให้ชาวราศีมิถุนเอง อาจจะต้องเจอกับแรงอึดอัด แล้วก็เจอกับในเรื่องราวของการกดดันเกิดขึ้นได้ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป แต่ก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนทุกอย่างยังราบรื่นดีนะครับ ชาวราศีมิถุนเองก็ยังหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จที่ดีมากๆ แล้วก็จะมีโอกาสในการที่คุณจะพัฒนาและก็เติบโตขึ้นได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรีบนิดนึง ก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนทุกอย่างยังเป็นจังหวะที่ดี แล้วก็จะทำให้คุณเองจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่ แต่พอหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนทุกอย่างอาจจะยากขึ้น เหนื่อยขึ้น ทำให้คุณเองอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนก่อน กว่าจึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นตามมานั่นเอง ส่งผลทำให้ชาวราศีมิถุนนะครับ สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อาจจะเป็นปีที่คุณจะต้องต่อสู้ก่อน ดิ้นรนก่อน ฝ่าฟันก่อนนะครับ แล้วจึงจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ แต่อย่างน้อยๆนะครับ ก็ยังการันตีเกี่ยวกับความสำเร็จให้กับคุณได้อยู่ เพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณในปีนี้นั้น ถือว่าเดินดีตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียว ดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธ ดาวพุธเดินดีตลอดทั้งปีนั่นหมายความว่าครับ อิทธิพลของการที่เรียกว่าตัวของคุณถึงแม้จะเจอกับอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างตลอดระหว่างเดือน แต่เนื่องจากว่าตัวของคุณเองคือดาวประจำตัวคือดาวพุธเดินดีไม่พักองศา ก็นั่นหมายความว่าตัวของคุณเองเดินเข้มแข็ง สามารถฝ่าฟัน สามารถฝ่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางไปได้หมดนั่นเอง จึงนับได้ว่านะครับ ในปี หกเจ็ด นี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิตของคุณ สุดท้ายคุณผ่านได้หมดแล้วครับ อาจจะยากเหมือนที่บอกไป แต่ก็ฝ่าฟันแล้วก็เอาตัวรอดไปได้อย่างแน่นอน อันนี้การันตีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับ มาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีมิถุนเหมือนที่บอกไปครับว่าอิทธิพลของดาวการงานของคุณคือดาวพฤหัสบดีสำหรับในปีนี้ของคุณนั้นในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบ นะครับเมษายนในปี หกเจ็ด นี้นับว่าดาวการงานของคุณยังเดินดีอยู่มากๆ เพราะเนื่องจากว่าเขายังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ และแถมยังอยู่ในภพเรือนของลาภะเรือนของความโชคดี เรื่องของโชคช่วย เรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการงานของคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่ ใครรีบทำอะไรนะครับต้องรีบโหมเลยในช่วงเวลานี้เพราะมันคือความสำเร็จที่จะก่อตัวขึ้นมาเพราะถ้าเกิดหลังจากนี้ไปนะครับคือหลังจาก สามสิบ เมษายนทุกอย่างอาจจะไม่ค่อยราบรื่นอย่างใจคุณคิดสักเท่าไหร่มันจะมีขวากหนามเข้ามาหน่อยนึงนะครับเพราะเนื่องจาก สามสิบ เมษายนไปดาวการงานจะตกในจุดที่เรียกว่าเป็นภพวินาศภพวินาศก็คืออาจจะทำให้คุณมีเรื่องราวของความวิตกกังวลเรื่องราวของอุปสรรคเรื่องราวของปัญหานะครับมันก็จะถาโถมเข้ามาให้กับคุณต้องแก้ไขเกิดขึ้นได้อยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ผมการันตีแล้วก็บอกไปแล้วครับสุดท้ายคุณก็ผ่านไปได้เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณยังแข็งแรงอยู่นั่นเองแล้วก็นอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดใครนะครับทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังหรือถ้าเกิดใครทำงานที่เกี่ยวข้องกันกับวินาศภัยหรือใครนะครับที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกันกับออนไลน์หรือเกี่ยวกับการขายของออนไลน์หรือสิ่งที่ไม่ค่อยออกหน้านะครับก็จะถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จขึ้นมาในธุรกิจของคุณได้เลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการแก้ดวงก็ได้ฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าพอหลังจาก สามสิบ ธุรกิจเริ่มซบเซาให้คุณมองนะครับในช่องทางออนไลน์ที่จะเข้ามาช่วยเสริมเกี่ยวกับธุรกิจของคุณช่วงเวลานั้นจะทำให้คุณสำเร็จขึ้นมาได้เพราะความหมายของภพวินาศมันก็สื่อถึงในเรื่องราวของออนไลน์ได้ด้วยกับเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของใครก็แล้วแต่ทำธุรกิจกับออนไลน์ก็จะทำให้คุณปังเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวหลังจาก สามสิบ เท่ากับว่าธุรกิจเหล่านี้ไม่กระทบกับคุณเลยถ้าคุณทำออนไลน์อยู่นั่นเองครับ และนอกจากนั้นถ้าเกิดใครทำขายของธุรกิจต่างประเทศก็ดีเช่นเดียวกันหรือใครอยู่เบื้องหลังก็ดีเช่นเดียวกันหรือใครเกี่ยวกับทำพวกด้านวินาศภัยทำเกี่ยวกับประกันหรือทำเกี่ยวกับด้านบุคลากรทางการแพทย์ก็ถือว่าไม่เสียเช่นเดียวกันและก็ยิ่งจะเติบโตขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับนี่ก็คือผลการทำนายที่เรียกว่าการงานหรือกัมมะโคจรก็ไปสู่ในเรือนวินาศนั่นเองถ้าคุณทำธุรกิจเหล่านี้หรือในตัวเลือกที่ผมบอกไปเหล่านี้แล้วล่ะก็คุณจะไม่กระทบกับในเรื่องราวของชีวิตด้านการงานของคุณเลยนั่นเองแถมยังมีการงานที่เติบโตขึ้นอีกและก็ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งกว่าเดิมอีกเสียด้วยซ้ำนะครับจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นการงานอาจจะดูเหนื่อยนิดนึงอาจจะดูยากหน่อยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดอย่างที่บอกไปว่าคุณทำงานเหล่านี้แล้วล่ะก็จะถูกโฉลกส่วนใครที่ไม่ได้ทำเหล่านี้ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะเหมือนที่บอกไปว่ามันอาจจะแค่ยากมันอาจจะแค่เหนื่อยแต่สุดท้ายผ่านได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นับได้ว่าการเงินของคุณนะครับถือว่าเป็นปีที่ดีเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวการเงินของคุณคือดาวจันทร์ดาวจันทร์ในปีนี้ถือว่าเป็นดาวจันทร์ที่ดีนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเดินดีเพราะฉะนั้นดาวจันทร์จะสัมพันธ์กับดาวประจำตัวของคุณเป็นหลักฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวของคุณเดินดีตลอดทั้งปีมันก็เท่ากับว่าอิทธิพลในเรื่องราวของการเงินคือดาวจันทร์ที่โดนโคจรสองวันครึ่งสองวันขึ้นเปลี่ยนภพเรือนจะไม่กระทบกับดาวประจำตัวของคุณเท่ากับว่าในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณผมที่ผมบอกไป ว่าถึงแม้ดาวการงานจะติดขัดถึงแม้ดาวความรักจะมีจุดของอุปสรรคปัญหาแต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวเดินดีตลอดทั้งปีมันก็เอาอยู่เกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นเอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็จะส่งผลในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะตั้งแต่ในวันที่หนึ่งนะครับมกราคมจนถึงวันที่สามสิบเมษายนช่วงเวลานี้นะครับที่ดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในเรือนของลาภะเรือนของลาภะคือเรือนของโชคลาภเท่ากับว่าการเงินของคุณมีลุ้นเกี่ยวกับความโชคดีหรือในเรื่องราวของโชคลาภเกิดขึ้นกับเขาได้ใครคาดหวังเกี่ยวกับการถูกหวยรวยเบอร์หรือความฟลุกๆเกี่ยวกับด้านการเงินช่วงเวลานี้ต้องรีบเลยเหมือนที่ผมบอกเลยครับจังหวะชีวิตของคุณที่ดีเกิดขึ้นก็คือหนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สามสิบเมษายนช่วงเวลานี้ถือว่าราบรื่นดีมากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับชาวราศีมิถุนที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือในเรื่องเกี่ยวกับความรักและก็รวมถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินด้วยนั่นเองยิ่งโคจรไปอยู่ในลาภะลาภะก็คือโชคลาภเท่ากับว่าการเงินของคุณจะหามาคล่องมือหามาง่ายแล้วก็หามาแบบได้แบบฟลุกๆกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีมากๆในการเกี่ยวกับที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นนั่นเอง และก็ถึงแม้นะครับจะมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าพฤหัสโคจรเข้ามาสู่ในวินาศแล้วก็จริงแต่เอฟเฟกต์ด้านการเงินก็ถือว่ายังมีการกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแทบจะไม่กระทบปัญหาเกี่ยวกับการเงินในภาพใหญ่เลยเพราะว่าเหมือนที่บอกไปนะครับว่าดาวพุธโคจรดีฉะนั้นเอฟเฟกต์ที่จะส่งผลลัพธ์เกี่ยวกับการเงินของคุณที่เป็นดาวจันทร์ที่โคจรได้อยู่ตลอดมันก็ไม่กระทบมากนักนั่นเองทำให้การเงินของคุณนะครับไม่ได้ติดขัดหรือไม่ได้มีความตึงเครียดเหมือนเท่ากับการงานของคุณหรอกการงานอาจจะมีความเครียดหรืออาจจะต้องแก้ปัญหาได้อยู่เรื่อยๆแต่การเงินนะครับถือว่ายังราบรื่นได้ดียังสำเร็จได้ดียังมีการเงินที่จะสามารถพัฒนาและก็เพิ่มผลคุณทวีให้กับคุณได้อยู่ซะด้วยซ้ำจึงเรียกได้ว่านะครับในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการเงินถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆโดยเฉพาะในช่วงของตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างเหมือนที่บอกไปแล้วครับว่าดาวความรักของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนะครับโคจรอาจจะเข้าไปอยู่ในจุดที่เสียภพที่ไม่ดีอย่างภพวินาศนะครับมันก็สื่อถึงในเรื่องราวของความรักของคุณที่ต้องต้องระมัดระวังว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอยู่ระวังหน่อยนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวความรักเข้าวินาศเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะสิ้นสุดกันเลยก็ได้หรือเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คาราคาซังมีปัญหาก่อนหน้านี้อาจจะจบสิ้นลงเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้นะครับมีภาระเกี่ยวกับความกดดันในเรื่องเกี่ยวกับรักก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการจบสิ้นหรือมีเกณฑ์การที่จะแตกหักหรือเลิกล้างกันเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่ข้อดีก็มีนะครับก็สำหรับคนที่เรียกว่ารู้สึกว่าชีวิตคาราคาซังรู้สึกว่าชีวิตมีปัญหา จมอยู่เกี่ยวกับความรักมาแสนยาวนาน ทุกทรมานเกี่ยวกับความรักมาแสนยาวนาน ช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนในช่วงจังหวะที่เรียกว่าดาวความรัก คือดาวพฤหัสนะครับ โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศนะครับ ก็ถือว่าไอ้ความคาราคาซังความทุกข์ใจหรืออะไรก็แล้วแต่ในความรัก มันก็จะถือจุดที่เรียกว่าจบสิ้นลง หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คาราคาซังในใจของเราอยู่ติดค้างในใจอยู่ ก็สามารถคลี่คลายเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานั้น มันก็เป็นข้อดีแหละครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันถูกแบกภาระเอาไว้เกี่ยวกับความรักมานานแล้ว มันก็ทำให้เราเอง move on ได้จากความรักที่แย่ๆ ความรักที่เจ็บปวดก่อนหน้านี้เกิดขึ้นได้นั่นเอง ซึ่งการทำนายอีกจุดหนึ่งของคำว่าวินาศนะครับ ความรักเป็นวินาศก็อาจจะหมายความว่าช่วงเวลานี้จะมีความห่างเหินเกี่ยวกับคู่รักสักหน่อยหนึ่งนะครับ คืออาจจะมีเกณฑ์การไกลกับคู่รักก็ได้นะครับ หรือความสัมพันธ์ต่างๆ อาจจะดูจืดชืดจืดจาง ไม่ค่อยรู้สึกแฮปปี้เท่าไหร่เกี่ยวกับความรักกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องรักมากนัก เพราะจริงๆแล้วความหมายของวินาศมันก็ยังสื่อได้ว่านะครับ ตัวของเจ้าชะตาเองหรือชัวของชาวราศีมิถุนเอง ก็อย่าพยายามเกี่ยวกับการมองความรักเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต มันอาจจะสื่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือกับคนที่บางคนอาจจะไม่ได้มองเกี่ยวกับความรักเป็นเรื่องขององค์ประกอบในชีวิตเลยก็ว่าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่โสดอยู่นะครับ คุณก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของรักได้ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน แต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นนะครับ คนโสดก็จะบอกว่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณชินชาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจกับชีวิตที่โสดๆเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือความหมายของคำว่าปัตตนิหรือความรักที่โคจรอยู่วินาศ ก็คือเราอาจจะไม่รู้สึกถึงการที่อยากจะมีรักเกิดขึ้นแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือความหมายของคนที่โสดอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกไปคนโสดรีบหน่อย ช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ มกราจนถึง สามสิบ เมษามีลุ้นได้อยู่ แต่พอหลังจากนั้นก็เหนื่อยหน่อยละครับ เกี่ยวกับความรักที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ หรือถ้าเกิดคุณเจอใครที่ถูกใจเข้ามา มันก็อาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยได้ราบรื่นนัก หรือความสำเร็จก็อาจจะไม่ก่อเกิดขึ้นมาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อยากจะบอกกับชาวราศีมิถุนว่าคุณไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องความรักจะดีที่สุดนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนที่จะเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในปี หกเจ็ด นี้ของคุณนั้น ถือว่าเป็นปีที่อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงต่อสู้หน่อยฝ่าฟันเยอะหน่อย เพราะมันมีอุปสรรคอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานนะครับ เพราะว่าเป็นดาวดวงเดียวกัน ที่มันจะต้องโคจรเข้าไปสู่ในวินาศ แล้วก็ยาวๆกันไปเลยละครับ หลังจาก สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับในโมเมนต์ของการที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงการห่อเหี่ยวหรือการความรู้สึกกดดันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นรักหรืองานนั่นเองครับแต่ในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินผมมั่นใจว่ายังขับเคลื่อนได้ดีอยู่เพราะดาวประจำตัวยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นนะครับก็ให้โฟกัสในสิ่งที่คุณสำเร็จแล้วก็แล้วกันฉะนั้นก็โฟกัสในเรื่องราวของการทำธุรกิจเกี่ยวกับการหาช่องทางการเงินเหมือนที่บอกไปครับว่าช่วงเวลานี้ถ้าเกิดอยากจะแก้เคล็ดแล้วก็แล้วก็คุณก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องออนไลน์เป็นหลักจะช่วยคุณได้หรือต่างประเทศก็ได้นะครับวินาตีความว่าเป็นออนไลน์ก็ได้ต่างประเทศก็ได้หรือเบื้องหลังก็ได้มันก็จะเป็นลักษณะของการแก้เคล็ดแก้ดวงให้กับคุณเกิดขึ้นนั่นเองทำให้ความหมายของคำว่าวินาศไม่มากระทบกับคุณเกิดขึ้นทำให้คุณเองสามารถผ่านในปีนี้ไปได้อย่างง่ายดายและก็สำเร็จยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะความหมายของคำว่าวินาศมันก่อตัวในเรื่องราวของคำว่าโฟกัสความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณทำธุรกิจที่มีความหมายตรงกับความวินาศนั่นเองก็จะสำเร็จได้ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แล้วมาพบกันใหม่กับดวงประจำเดือนในแต่ละเดือนกันต่อนะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอด Line ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ